สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม
ครับส่วัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ไท
สวัสดีปีใหม่
วันนี้เป็น
ยวัน
วันสงกรานต์
วันสง
สงกรานต์
จะบอกวันนี้เป็นเป็นวันสงคราม
สนุกสนาน
อืมมันมีเวอร์ชันเพลงนี้เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษก็มีนะถ้า
ยังไงคะ
ว่าเขามีเพลงทำนองวันสงกรานต์นี่เขามีเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะอ่าเราไปหาฟังอยู่
อ๋อ ก็ต้องบอกว่า สวัสดีปีใหม่ไทย สวัสดีสงกรานต์ทุกๆ
ครับผม
อืม
คนนะคะเอฟ
จริง
อืม
ซีอาหลานสเตเดียม
จริงจริง อ่าและมันนะ
อืม แล้ว
อีพีที่ไหนแล้วเนี่ย
ด้วย โอ้โห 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 ดูซะก่อน
นี่ใส่เสื้ออย่างนี้
มาครบอัปเดตด้วยนะ อัปเดตด้วยนะนี
ใส่เสื้อลายอย่างนี้นี่ต้องเป็นเป็นเป็นเทศกาลอะไรนะ
่โอ้โห เทศกาลสงกรานต์เหรอ
ตรุษจีน
ตรุษจีนน่าจะเป็นอันนี้สีแดง อันนี้ตรุษจีน
เออ
อีพีที่ไหนแล้วอ่ะเรามา
สงกรานต์
อีพีที่หก
พูดถึง อีพีอ่า
อี พีที่หก
ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ อี พี หก เดินทางมาหกสัปดาห์แล้วนะ
พิเศษด้วย พิเศษตรงไหนรู้ไหม
ตรงไหนคะ
ก่อนที่เกมจะเริ่มพรีเมียร์ลีกจะเริ่ม
ครับ
คืนวันเสาร์เลยใช่ไหมก่อน
อ่า เออ
อ่าคือวัน
เลย
วันนี้ยิ่งไปกว่านั้นสามทีมลุ้น
เสาร์
สามทีมลุ้นแชมป์
แชมป์เรามา
อ่า
วิเคราะห์นัดที่เหลือกันเลย
อ่าอาร์เซนอล
อ่า
ลิเวอร์พูล แมนซิตี้ ดูว่านัดที่เหลือจะเป็นยังไง อยู่หรือไป
ถาม ถามว่า
ในฐานะที่ผมเป็นคนกลางผมผมวิเคราะห์ลิเวอร์พูลไป
ค่ะ อ่า
เดี๋ยวสิ
ส่วนอีกสองทีมคุณ
จัดการเลยนะโอเคไม่เอา
กัน
คือ
อาร์เซนอลเหรอ
เดี๋ยวแฟน อะไรเหมือนเห็นอะไรเนี่ยเหมือนเห็นอะไรที่แมงวันตอมไม่เดี๋ยวแฟนสเปอร์จะบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่พูดถึงสเปอร์แต่ว่าสเปอร์เราทำไมนะยกให้แล้วเขาเป็น
Top four
อ๋อ
จะ top four หรือ
Top four
top five ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา
อ่า ได้ไปเหรอที่ห้า
ได้หมด
สเปอร์สเปอร์ทนได้
ที่ห้าได้ไปไหมที่ห้าได้ไป
แต่
ก็ก็ต้องดูค่าสัมประสิทธิ์ก่อน
อ๋
เอาค่าสัมภาระที่
อ่า
อ
สี่ที่ห้าไม่มีปัญหาแต่
อ่าฮะ อ่า
อืม
แต่ว่าหนึ่งสองสามมาสิ
อืม
วันนี้แหละเราจะได้มารู้กันเลยว่า หนึ่ง สอง สามมันน่าจะเปลี่ยนมือไหม
อืม
เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยก็ยังคงเป็น
อ่า
ที่หนึ่งอาร์เซนอลที่สองลิเวอร์พูลและแมนซิตี้อยู่
อ่า
อ่าเรา
มาก
อ่า
เอ่อมาว่ากันเอ่อลิเวอร์พูลก่อนนะครับโปรแกรมลิเวอร์พูลนะต้องรอวันอ่าวันอาทิตย์นะที่
ค่ะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
สิบสี่
อืม
อ่า
อ่านะฮะรอ
เรา on air วันเสาร์วันที่สิบสาม
ใช่ครับผมก็มีเอ่อ
เจอกับพาเลส
เจอกับคริสตัลพาเลส
อ่า
ที่แอนฟิลด์
ใช่
ไม่ยากอ่าพูดตรงๆนะ
ใส่แต้ม
ใส่แต้มได้สามแต้มนะ
ใส่สกอร์
สาม
ครับ
อ่
อ่ะ
เอ
า
สาม
่อฟูลเล่มนะฮะไปเยือนฟูลเล่มเนี่ยอาจจะมีภาษีดีที่เล่นในบ้านนิดนึง
เขาแก่งนะ
อืม
ว่าดูดูว่าแมตช์ตบ
สนามเล็กๆอ่า
แมตช์ตบสเปอร์นะ
อ่
อ่าคาเวน
บ้าบอที่สุด
าโอ้โหพอ
คอตเทจอืม
นะ
ที่สุด
เออนะครับแล้วก็โอ้โหนี่เมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้
อืม
อ่า
เอเวอร์ตันนะครับก็คือไปเยือนสนามกูดิสันพาร์คนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็ไม่น่ายากนะส่วนเวสต์แฮมอุ้ยเล่นเกมเยือนติดกันสามเกมนะ
เอเวอร์ตันใช่ไหม
เหรอ
อ๋อ
เออ
โอ้โห
นะเออในวันที่ ยี่สิบเจ็ดเนี่ยเจอเวสต์แฮมนะครับไปเยือนแล้วก็เล่นในบ้านเจอสเปอร์อันนี้เป็น key factor อันนึงเพราะว่าสเปอร์พบกับทั้งสาม
อ่า ทุก
อ๋
ทีม
ทีมทั้งสามทีม
อ
เดี๋ยวให้
แล้วสเปอร์จะเน้นทีม
เดี๋ยว
ให้
ไหนเดี๋ยวจะบอกสเปอร์เน้น
เดี๋ยวให้
เดี๋ยวให้
เน้นทีมไหน
เดี๋ยว
แห
อ่
เออ
ม
า
เดี๋ยวจัดสำรองลงให้หมด
โอ้โห
เออ
จัด ยู ยี่สิบลงมาเลย
จัดเออจัดสำรองลงให้หมดแต่พอสเปอร์เจออาร์เซนอลปุ๊บจัด full team แล้วส่งลงสิบห้าคน
สิบห้าคนด้วย
คือโกงแม่ง
ไม่ใช่ถ้าสเปอร์จัดให้นะเจอกับอาร์เซนอล ลิเวอร์พูลก็จะจัดให้ในการเจอวิลล่า
อ่า
อ่า เป็นไงเห็นไหม
โอเค
จับมือกันนะจับมือกันอ่าเซ็นสัญญา
อ่า อ่า
ไม่มีปัญหาแล้ว
อืม
จัดให้เลย
แมตช์อีกอันหนึ่งคือไปเยือนแอสตันวิลล่าซึ่งท้ายๆเนี่ยแอสตันวิลล่าอาจจะยังมีสิทธิ์ควบ
อ่า
ถูกไหม
คือมันมันก็ต้องเต็มที่
อ่า
อ่
ใช่ใช่
หน่อยนะฮะ
า
ใช่
แล้วก็แมตช์สุดท้ายเนี่ยดูสบาย
วูฟลอยตัวแล้ว
เอ่อ นะก็คือเจอ
เจอกับวูฟ
อืม
วูฟนะครับ
แล้วก็เล่นที่แอนฟิลด์ด้วย
อ่า อ่า
อ่าฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสโอกาสมองแล้วเนี่ยที่ลิเวอร์พูลจะได้แต้มไปกอบเป็นกำเนี่ยคริสตัลพาเลสก็มีนะครับฟูลแลมเอเวอร์ตันนะฮะ
อ่านั้น อืม อืม
เวสต์แฮมนะครับสเปอร์พวกนี้อยู่ในข่ายหมดเลย
อืม อืม
นะแอสมันจะมีหนักหนักสองอันอ่ะพูดตรงๆก็คือหนักกับสเปอร์กับแอสตัน
เท่ากับ เหย้า
อืม
วิลล่าซึ่งหนักกับสเปอร์ factor คือสเปอร์เล่นจะเล่นดีไหมวันนั้น
โอ้แต่ว่า
อืม
เท่านั้นเอง
เหย้าเนี่ยเหย้าเหย้ากับเยือนนี่เท่ากันเลยหรือเอาเยือนมาเอาเท่ากันสี่สี่ใช่ไหม
อ่าฮะ
อืม
อ่าสี่
อืม
เหย้า เหย้าตั้งแต่พาเลสใช่ไหมฮะ
เออ
เหย้าพาเลสแล้วก็เหย้าสเปอร์เหย้าวูฟ
แล้วก็วูฟในนัด
อ่ะ
เหย้าแต่ทราบข่าวมาว่าวันที่เล่นกับวูฟเนี่ย
สุดท้าย
ตั๋วโซเอาแล้วเพราะเขา
ใช่
แล้วตั๋วแบบ
จะไปฉลองแชมป์กันนะเขาจะไป
แล้ว
แสนแสนอัพนะค่าตั๋ว
ฉลองแชมป์ เขาจะไปฉลองแชมป์กันแล้ว
ถ้าจะมองให้มันสามแต้มกับวูฟอาจจะส่งลิเวอร์พูลให้เป็นแชมป์
อ่
อ่า
สามแต้มกับวูฟคือเราก็ต้องว่ากันลุ้นกันยาวๆ
า
อืม
อ่า
ทีนี้มาดูทีมที่สองคือทีม
ขออาร์เซนอลก่อนได้ไหมไม่เอาเอางั้น
ไม่
เอาเอาแมนซิตี้ก่อนเอาอาร์เซนอลไว้ท้ายดีกว่า
พูดพูดไม่ได้ไม่ได้
อืมทำไมเอาอาร์เซนอลไว้ท้ายดีกว่า
ตัวแมนซิตี้ก่อนเนี่ย
เอาแมนซิตี้
เอาเอา เอาแมนซิตี้ก่อนเอาแมนซิตี้ก่อนเลยเออ
แมนซิตี้แมนซิตี้ก่อนว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกิ๊บจังขอถามหน่อยว่าและอย่างเมื่อกี้เนี้ยค่ะทางฝั่งของอาถามทางฝั่งของลิเวอร์พูล
นะ ครับ
คิดว่าเราจะเก็บแต้ม เอางี้ดีกว่าเราจะมีแต้มหล่นไหม อุ๊ย negative ป่ะคะเนี่ย
ไม่ให้จะเราจะเสียแต้มไหมเหรอไม่
เสียแต้มไหมไม่ได้ต้องบอกว่าเรา
ไม่เสียไม่เสียไม่เสีย
<laughs> ไม่เสียคิด
มี มีศูนย์หนึ่งสาม
เอาไม่ไม่เสียได้ได้หมด
ตราบตราบใดก็ตามที่คุณไม่ทำผิดกฎคุณไม่เสียแต้ม
อ่า
คะแนนเต็มนะคะแนนเต็มมียี่สิบเอ็ด
ครับ
เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด
อ่า อ่าคิดว่าเราจะ
เออ
ขอ
ยี่สิบเอ็ดเต็มไหมคะ
ขอสิบห้าสิบห้าเป็นแปดสิบหก แชมป์ผมว่าไม่ถึงเก้าสิบนะ
เออใช่
แชมป์ไม่ถึง
อ่า
ใช่ไม่
เก้าสิบ
อ่า
อืม
อาจจะเป็นแปดสิบแปด แปดสิบเก้าแชมป์
อ่า
อ่าฮะ
นะทั้งสามทีม
ค่ะ อ่า
อืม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 
แล้ว ลิเวอร์พูลถ้าแปดสิบเจ็ดโอ้โหแปดสิบเจ็ดนี่
ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
แต่คิดว่าในนี้เนี่ยคิดว่าจะมีนัดไหนไหมที่แบบว่าโอ้อาจจะได้อาจจะได้น้อยหน่อยมีไหมคะไม่มีเลยไม่มีเลยมั่นใจ
อืม ไม่มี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 
คือสำหรับแมนซิตี้เราต้อง
อืม
ค่ะ
มองว่าโปรแกรมเขาเบา
จริง
นะ
อาจจะสเปอร์ด้วยนะ
คือ จะไม่จะมีหนักก็คืออ่าถ้าพูดถึงทีมในในในช่วง top six เนี่ยมันเหลืออิยู่หนึ่งแค่นั้นเอง
จร ง ใช่
คือสเปอร์นะครับ
อืม
เยือนสี่เย่าสาม
อืม
อ่าแมน
อืม
อ่า
ซิตี้เยือนสี่เย่าสาม
ซึ่งแมนซิตี้ดูทรงแล้วเนี่ยคงน่าจะเก็บได้ทั้งหมดนั่นแหละเนาะ
อ่า อืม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 
อ่า แต่
อืม
นะครับ
ก็ไม่ได้นะอาจจะโดนฟูลแลมก็ได้นะ แมนซิตี้น่ะ
อืม
เออ
อืมเออ
นะไปเยือนด้วยนะเออ
อืมอืม
ลูตันนะครับนะ
ค่ะ
เอ่อสเปอร์ลูตันนี่คืนนี้เลย
อ่าคือมัน
อ่า
สเปอร์เนี่ยมันจะต้องรอกำหนดเพราะว่ามันมันมันเลื่อนอยู่นะ
เป็น
อ่าค่ะ
แล้วก็ไบรตัน
อ่า
นะ
โอ้
ยี่สิบห้าเมษายนยี่สิบแปดคือไปเยือนฟอเรสต์นะครับ
อืม
ฟอเรสต์หนีอยู่นะหนีอยู่นะ
อ่าฮะวูฟนะฮะ
อืม
เล่นที่
เล่นเป็นเจ้าถิ่น
ในในบ้านนะครับ
อ่า
อืม
จะเจอวูฟนะวันที่สี่วันที่สิบเอ็ดไปเยือนฟูลแลม
อืม โอ้เหมือนลิเวอร์พูลเลยไปเยือนฟูลแลมเหมือนกัน
เออแล้วปิดฤดูกาลด้วยแมตช์เจอเวสต์แฮม
อืม
เออเจอเวสต์แฮม
ชิลเลย
ซึ่งซึ่งถือว่า
เหมือนกันด้วยอืม
ชิลนะ
พูดกันตามตรงว่าโปรแกรมแมนซิตี้ถ้าดูชื่อชั้นทีมเบาไหมพี่แอดเบาสุดนะ
เบาสุดเบาสุดในบรรดาลุ้นแชมป์เนี่ย
ไม่ต้องลดน้ำหนัก
เออ
อืม
เลยเพราะเบาอยู่แล้ว
อ่าฮะ
อืมอืม
อื มเพราะฉะนั้นน่าจะเก็บเรียบเลยเนาะอันเนี้ย
อ่ะแล้ว อ่าใช่เพราะว่าโอกาสแมนซิตี้ที่จะได้แต้มเป็นกอบเป็นกำจากเจ็ดแมตช์นี้เนี่ย
อืม
ใช่
ก็ก็ก็มีมีโอกาส
มัน
ถ้าถ้าเทียบปอนด์ต่อปอนด์นะเทียบกับลิเวอร์พูลแล้วเนี่ยนะถ้าเอาตามฟอร์มจริงๆเนี่ยแมนซิตี้ดูมีภาษีกับการจะทำแต้มหล่นน้อย
อืม ค่ะ ใช่ น้อย
อ่าใช่มันเข้ม
น้อยกว่าลิเวอร์พูล
ฟอร์มเขาดูคงที่แล้วก็
ข้น
เออเออ
สม่ำเสมอเนาะ
มันเข้มข้นก็คือเหลือเจ็ดนัดเท่ากัน
อ่
อ่า
เหย้าเยือนนี้แล้วแต่แล้วแต่จังหวะของทีมไหนแต่ว่าคะแนนก็ต่างกันแค่เท่ากันแล้วก็ตาม
า ใช่ ใช่
เออ
แต้มสองแต้มน่ะมัน
หนึ่งแต้มโอ้โอ้โห
มันมันจริงๆฤดูกาลเนี้ย
เพเผลอนี่นะสองนัดสุดท้ายหรือนัดสุดท้ายเลยตัดสินแชมป์
เออ
ใช่
เออ
ตื่นเต้นอีกหนึ่งทีม
อ่ะ ไปดูทีมทีมที่สุดยอดสีแดง
ที่ คือทำไมพูดไม่ได้
เอออะไรสเปอร์เหรอ
มาเออพูดได้ไงแต่ทีนี้ทำไมเราเราออกเสียงไม่ได้
อ่ะอ่ะ
อาร์เซนอ
อ๋อ
อ๋อเออนี่ทีม
ล
พูดแทน
นี้ทีมนี้
ทำปากได้ไหมอ่าทำปากดิแล้วเราเราพูดอาร์เซนอล
อาร์เซนอล
เออประมาณนี้
อ่าไม่มีเสียงออกมา
อาร์เซนอลที่ก็ฤดูกาลนี้เนี่ยก็เขาบอกว่าฤดูกาลก่อนเนี่ยมันพลาดไปนิดหน่อย
อืม อ่
อืม
ฤดูกาลนี้เนี่ยขอ
า
comeback เราให้ได้เพราะถ้าเกิดฤดูกาลนี้ไม่ได้เนี่ย
ประสบการณ์ประสบการณ์
อืมอืมอืม
จะไปฤดูกาลหน้าเนี่ย
ทำให้อ่า
ครับ
อืม
อาจจะแบบว่าไม่มีความหวังแบบนี้แล้วก็ได้นะ
อืมอืม
อย่างหนึ่งที่อาร์เซนอล
อืม
อืม
ได้เปรียบก็คือเรื่องของประตูได้เสีย
ครับ
นะ
ใช่
อืม
เขาบวกเยอะกว่าทีมอื่น
เยอะมันมีช่วงหนึ่งที่
ใช่
ๆอ่า
เขาเก็บเป็นกอบเป็นกำนะ
ใช่ค่ะ
อ่า
อาร์เซนอลก็เหลือเจ็ดแมตช์เหมือนกันแยดนะฮะก็คือถาม
ใช่
แอสตันวิลล่าก็เป็นคืนพรุ่งนี้นะ
อ่
อืม
ครับวันที่สิบสี่นะ
าใช่อันนี้ก็
อันนี้มีสิทธิ์ไหมมีสิทธิ์ไหมมีสิทธิ์ไหม
ซึ่ง ซึ่งอันนี้เล่นในบ้าน
ค่ะ
มันมันก็มีสิทธิภาษีดีกว่า
อ๋อ
นี่จะเชียร์เชียร์เชียร์อาร์เซนอลสิไง
นะครับ นะ
วันพรุ่งนี้จะเชียร์อะไร ก็เชียร์วิลล่าไปสิจะต้อง
อ่า
นะอ่ะเอ่อแล้วก็สัปดาห์ถัดมาวันที่ยี่สิบนะไปเยือนวูฟ
อ่
โอ้โ
นะครับ
า
ห
ซึ่งอันนี้เอ่อเราเราลืมพูด factor ที่สำคัญที่ไอ้พวกทีมกลางตารางที่ความช่วยมีความดีไม่ปรากฏ
ครับ อืม อ่า
ถึงตอนตอนนั้นเนี่ยท้ายๆเนี่ยตอนนี้ตอนนี้ยังไม่ท้ายเท่าไหร่นะแต่ท้ายๆเนี่ยมันจะมีการปล่อยจอยหรือเปล่าแบบ
อ่า
อ๋
ประเภทแบบเฮ้ยไม่ตกชั้นแล้ว
นึกถึงนึกถึงปิดฤดูกาลจะ
อไม่อะไรก็ได้เงี้ยเหรอคะ
เออ
ไปเที่ยวไหนไปทะเลไปนู่นไปนี่
เออ
vacation แล้วเหรอ holiday แล้วเหรอ
อ่าสำหรับทีมกลางตารางใช่ไหม
อ๋อ
เออฮะ
เฮ้ยแต่เราอย่าไปพูดแบบนั้น
แล้วก็วันที่
อืมให้เกียรติคู่แข่งด้วย
เออ
เออ
อืม
วันที่ยี่สิบสาม
ครับ
อืม
ลอนดอนดาร์บี้แมตช์คือจะเป็นลอนดอน
อืม
is red หรือลอนดอน is blue
อ่
เจอเช
อุ๊ย
า
ลซี
เดี๋ยวก่อนนะคะเมื่อสักครู่ที่บอกว่าเป็นทีมกลางตารางเนี่ยรวมถึงอันนี้ด้วยไหมเชลซี
เอาเขาอันดับเก้าแล้วนะ
เก้าแล้วเหรอเก้านี่ไม่กลางใช่ไหม
อ่าเก้าแล้วนะ อืม
เออ
เก้านี่คือ top top nine
อ่ะ
โอ้แต่ดูภาพรวมแล้วหลังจากเชลซีแล้วต่อด้วยอะไร
ไฮไปเชลซี
ก็ก็ด้วยลอนดอนดาร์บี้แมตช์อีก
เจอกับทีมขนาด
อืม
อันหนึ่งเจอสเปอร์
กลาง
โอ
ทีมขนาดกลางเหรอ้
ทีมอันดับสี่
อันดับสี่
อ๋อ แล้วขนาดสี่
เน้นเน้นอันดับสี่
แล้วเป็นทีมขนาดกลางแล้วขึ้นไปอยู่ที่สี่ได้ยังไง
คือคือ คือเราเราจะพูดเลยว่าจบฤดูกาลใช่ไหมอาร์เซนอลได้ที่สามใช่
อ่า
อ่า
ไหม
อืม
แล้วก็สเปอร์ได้ที่สี่ถามว่ามีข้อแตกต่างไหมไปแชมเปี้ยนลีกเหมือนกันเออ
ไปยู ซี แอลเหมือนกั นเออ
ไม่ต้องเหนื่อย
อ่ะ ข้ามไปเลยเพราะว่าสเปอร์เขาชนะแน่อ่าพูดดีไหม
เออ เออ แล้วก็แต่แต่แบบนี้นะคือแทบจะการันตีสามคะแนนเล่นในบ้านเจอบอร์นมัธการันตีไหม
อืม อ่า
อืมการันตี
นะ
แล้วไปเยือนแมนยูที่
อันนี้อันนี้ถือว่าเป็นแมตช์ที่จะเป็น
อันนี้ลุ้น
factor อีกอันหนึ่ง
นรกของทีมเยือนหรือว่าอะไรนะที่เขา
อ่าใช่
<laughs> นรกของทีมเยือนหรือ
เออ
รีสอร์ทเออสวรรค์
สวรรค์
เออ
Resort and Sport
ซึ่งอันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเล่นด้วยความด้วยความเขาเรียกมี
ผีเข้าไหม
passion หรืออะไรก็ได้
อ่า
Passion
เออเวลาเจออาร์เซนอลอ่ะ
อืม
อ่า
นอกนอกจากเจอลิเวอร์พูลแล้วเจออาร์เซนอลนี่นี่นี่ก็
มี มีก๊อกสองก๊อกสาม
เออ
ใช่
อ่าใช่ไหม
นี่เขาก็เหมือนเป็นเป็นเป็นคู่ทะเลาะกันเหมือนกัน
ลุ้นเลย อ่าเป็นอีกหนึ่ง
โอ้โห
อาจจะเป็น factor
factor ที่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของอาร์เซนอล
อืมอืม
แต่แมตช์สุดท้ายนะครับสำหรับอาร์เซนอลการเจอเอเวอร์ตันเราเล่นในบ้านด้วยนะเอเวอร์ตันตอนนั้นเนี่ยถ้ารอดตกชั้น
ชิล อ่า
ไม่ถูกเอาคะแนนคืนใช่ไหมเอาคืนมาแล้วจะเอาคืนกลับตัดออกไปอีก
นะ ไม่ใช่
ใช่ไหม
คือ
ใช่ไหมเดี๋ยวมัน
โหดจริง
เอ๊ะพี่แอดเหมือนเล่นยักษ์ป่ะยักษ์
ยักไปยักมา
เออ
เล่นอะไรไม่ไม่ไม่เคยเล่นเรื่องนี้ไม่รู้จัก
แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่า แมตช์สุดท้ายเอเวอร์ตันรอดตกชั้น
อ่าปล่อย
ๆค่ะ
สามคะแนนผ่านตลอด
จอยอีก อ๋อ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะพูดพูดตรงๆว่าจะให้ฟันธงเลยเนี่ย
อ่า ภาพรวมภาพ
อ่า
ค่อนข้างยาก
รวมดู
แต่
ภาพรวมดูอาร์เซนอลจะหนักกว่าเพื่อนนะหนักกว่าอาหนัก
ดูน่าจะหนักกว่าเพื่อนดูน่าจะเสียแต้มเยอะสุดแต้มหล่น
ซึ่งมัน <coughs> เสียแต้มไม่ได้
ไม่อันนี้ negative ไปเลย
อ๋อ
อันนี้ได้ไม่ใช่ทีมเรา
คือภาพรวมนั่นหมายถึงว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาวัดจากตรงนี้เลยนะ
อ่า
ที่ให้อาร์เซนอลเต็ง
อ่า
ใช่ใช่ใช่
สามถูกไหมเนี่ยดูสิโอ้โหเจอวิลเลอร์เจอวิลอืม
เต็งสามใช่ วัดจากผล ในแมตช์ที่จะเจอในอนาคตต่างๆเนี่ยก็คือเป็นแมนซิตี้เนี่ยเต็งหนึ่งมาเลยลิเวอร์พูลเต็งสองแล้วก็อาร์เซนอลเพราะฉะนั้นเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยอาจจะเอาไว้ก่อนได้
ใช่ มาเบากว่า
อันอย่างที่บอกว่าอันนี้คือการคาดการณ์ของพวกคอมพิวเตอร์หรืออะไร
ใช
ครับ
ก็ตา
่
อ่า
มนะฮะมันมันก็เป็นอย่างนั้นแต่ว่าผลของมันจะออกมาเมื่อเมื่อเก้าสิบนาที
ใช่ใช่ ถูกต้องอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ
และ รวมทดเจ็บ
แล้วสุดท้าย
ใช่ เก้าสิบบวกสิบ
บอกเลย
บวกยี่สิบ
ผมฟันฟันธงเลยว่าแชมป์ไม่ถึงเก้าสิบคะแนน
ว่า
อ่าฮะ
อืม
อันนี้เป็นไปได้เพราะว่ามันมัน
ฟันธงเลย
ใช่
มันมันจะมี
อ่า
เรียกความความเกรง
มันมีปัจจัยมันมีอะไร
อ่า
ปัจจัยหลายอย่าง
ต่างๆเชื่อว่ามันมีแต่ว่ายังไงก็ตามเข้มข้นโอ้โห
อ่า เข้มข้น
ทุกนัดเนี่ยห้ามกระพริบตา
ห้ามพลาดในหนึ่งในสามเนี่ยห้ามพลาดถ้าใครพลาดก่อนคือตุบเลยอ่ะ
อืม อ่
แต่สิ่ง
ตุบ
า
ที่สิ่งที่ผมจะพูดได้คือฝากด้วยนะ
เลย
อืม
ฝากด้วยนะ
เช่นกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะจัด
เช่นกันนะเราก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะลิเวอร์พูลและสเปอร์นะคะ
เอ อสนุกสนานในช่วงสงกรานต์อ่า
อ่าวันนี้ต้องบอกว่าชุ่มฉ่ำจริงๆแล้วก็เดี๋ยวเริ่มจากคืนนี้เลยไปลุ้นด้วยกันกับแมนซิตี้นะคะก่อนอื่นต้องอวยพรก่อนใช่ไหมคะ
อวยพรกันหน่อยสิ อ่าสงกรานต์นี
สิบสาม
้
สิบสี่ สิบห้า
อ่า
วันนี้
นี่
เป็นวันสงกรานต์หนุ่มสาวข้างบ้าน
เป็นวันสงกรานต์ ก็ขอให้เดินทางไปและกลับภูมิลำเนานะ
โดย
สวัสดีรูปสวัสดีรูป
ดีการ
สวัสดีภาพ
สวัสดิภาพอันนี้ก็สวัสดีรูปสวัสดิภาพสวัสดีรูป
อ่าแก้แม่
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษแบบลูกครึ่งสวัสดี picture
สวัสดี image
แล้วก็ดื่มไม่ขับ
อ่า
เฮฮาปาร์ตี้ <laughs> ไม่ใช่
หลับไม่ตื่นเอ๊ะ
เออดื่มดื่มไม่ขับ
ดื่มถ้าดื่มแล้วขับเดี๋ยวจะหลับแล้วไม่ตื่น
เฮฮาปาร์ตี้ได้เฮฮาปาร์ตี้ได้แต่ว่าอยู่ในขอบเขตนะ
อ่า
อ่าฮะ
นะ
ครับ
ขับขี่ปลอดภัยนะคะ ก็หวังว่าไปใช้ช่วงเวลาที่มีความสุขในช่วงสงกรานต์ขับขี่กลับมาก็จะได้
อืม
อ่า
มีชีวิตอยู่อย่างยืนยาว
แล้วฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีด้วยนอกจาก
เออ
ผู้ชมแล้วผู้ใหญ่ใจดียังไงต้องยังไงนี่ต้อง
ใช่
เราพร้อมจะรดน้ำดำหัวท่าน
ยังไงดี อ่าถ้าท่านมา
อ่าฮะ
อ่
อ่า
มาอยู่ข้างหน้า
า
มาไม่มีปัญหา
อ่า
ที่ยังว่างด้าน
สบาย
อ่า
หลังยังมีนะ
นะ
อ่า
คะพร้อม
คือจะบอก
อะไรครับ
ค่ะ
ผมจะขออวยพรแต่ผมไม่ชอบอวยพรยาวผมบอกว่าขอให้มิตรรักแฟนบอลมิตรรักแฟนรายการทุกท่าน
ค่ะ
อ่า
นะครับมีความสุขแข็งแรงและร่ำรวยตลอดปีตลอดไป
ถูกต้องครับมา
เย้ สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ ส่วน
ดีครับ
อาหลานสเตเดียมนะคะ อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ต้องบอกว่าชุ่มฉ่ำแซ่บเหมือนเดิมแน่นอนค่ะ
อ่า
แต่อย่าลืมติดตามนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์มาพูดคุยกันเยอะๆนะคะส่วนวันนี้กิฟจัง
ครับดีครับ
อาแอนและ
มันเพชรมา
มันมา
เพชรมัน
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 อาเพชรมันไปแล้วครับ
และมาต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ